ครับก็ที่ตั้งโครงการเนี่ยอยู่ในบริเวณที่มีคลองนะครับหลายสายนะครับ ก็ บริเวณแถวนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นชุมชนที่เป็นบ้านสวนริมคลองหรือว่าพวกบ้านไทยที่อยู่ริมน้ำนะครับเราก็เลยหยิบเอาบรรยากาศแล้วก็เอกลักษณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้เป็น character หลักของโครงการทำให้มีความโดดเด่นนะครับอย่างเช่นในส่วนของทางเข้าโครงการเนี่ยก็หยิบเอาเรื่องของปลาตะเพียนเข้ามาใช้นะครับ จะมีปลาตะเพียนเนี่ยทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ เป็นปลาตะเพียนทอง แปด ตัวปลาตะเพียนเงินหนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มาจากคติความเชื่อของของไทยสมัยโบราณว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยที่มีเลี้ยงมีการเลี้ยงปลาอยู่หน้าบ้านเนี่ยบ้านนั้นก็จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อะไรอย่างงี้
เป็นสิริมงคลกับผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ลวดลายของผนังตกแต่งด้านหลังเนี่ยก็มาจากงานจักสานงานหัตถกรรมไทยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มาปรับให้เป็นเส้นโค้งด้วยเพื่อให้ represent ถึงตัวสายน้ำนะครับ